เราไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่าหลังจากที่เราเสนอข่าวที่ค่อนข้างที่จะ ชวนหดหู่ชวนน่ากลัวกันไปค่อนข้างเยอะแล้วเราไปดูเรื่องราวดีๆของพี่น้องเกษตรกรกันบ้างดีกว่าเพราะว่า กระทรวงเกษตรเขามีระบบสหกรณ์ไงเพื่อที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรเนี่ยในระดับฐานรากเนี่ยเพื่อที่จะให้ความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นยั่งยืนเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ครับคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยคุณวิสิตศรีสุวรรณครับอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครราชสีมาครับเพื่อที่จะไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรด่านขุนทดครับผมแล้วก็นอกจากที่จะไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปมอบพวกสินค้านะครับไปมอบพันมงพันไม้พันปลาให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยแล้วก็ไปเยี่ยมชมเรื่องของการผลิตปุ๋ยเคมีผสมใช้เองครับไปพบปะกับพี่น้องเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรของจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็นอกจากนั้นครับก็ไปเยี่ยมชมซุปเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์การเกษตรด่านขุนทดนะครับเพื่อขับเคลื่อนนโยบายตลาดนำการผลิตครับภายใต้ความร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายเกษตรกรผู้ผลิตเชื่อมโยงไปสู่ผู้บริโภคโดยผ่านร้านค้าสหกรณ์นะครับซึ่งเป็นจุดจำหน่ายและเป็นจุดกระจายสินค้านะครับตรงถึงมือผู้บริโภคเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้และก็สร้างโอกาสในการเข้าถึงสินค้าของพี่น้องสมาชิกเกษตรกรจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพและราคายุติธรรมด้วยนะครับจากนั้นครับคุณมนัญญาก็เดินทางไปที่ตลาดกลางสินค้า เกษตรสหกรณ์การเกษตรปักธงชัยนะครับจำกัดลานสามบ้านหนองปล้องตำบลงิ้วอำเภอปักธงชัยนะครับเพื่อที่จะมอบปัจจัยการผลิตให้กับสมาชิกเกษตรกรได้แก่ถั่วฝักยาวถั่วลิสงมีต้นกล้ากระท่อมด้วยพี่หนึ่ง
โอ้โฮ
ตอนนี้ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ
ค่ะ
มีต้นกล้าฟ้าทลายโจรแล้วก็มอบพันธุ์ปลาให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับจากนั้นรัฐมนตรีนะครับช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางไปเยี่ยมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทุเรียนคลองม่วงบ้านคลองม่วงอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับก็มีสมาชิกสามสิบสองคนที่นั่นปลูกทุเรียนรวมเนี่ยสามร้อยห้าสิบไร่ครับปลูกรายละประมาณสิบไร่ด้วยกันเป็นสวนขนาดเล็กครับแบบผสมผสานนะครับพืชเศรษฐกิจหลักก็รายได้เนี่ยต่อไร่ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทต่อปีรายได้พี่ แปดแสน บาทต่อคนนะ
โอ้โฮ
แปดแสน บาทต่อคนนะโอ้ไม่ธรรมดานะโอ้พี่น้องเกษตรในพื้นที่โอ้โหที่บ้านคลองม่วงนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ว่า ก็เราก็ไม่ได้ครึ่งเขาเลยค่ะ
แปดแสนบาทต่อคนนะฮะ <laughs> ผลผลิตก็คือจะออกในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมส่วนใหญ่เป็นทุเรียนพันหมอนทองครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นทุเรียนพื้นบ้านมีคนที่เขาเคยไปนะไปที่นี่นะนครราชสีมาเนี่ยผมถามรุ่นพี่ของผมที่เขาเคยไปเนี่ยเขาบอกว่า ทุเรียนที่โคราชเนี่ยที่นี่เลยเนี่ยนะฮะที่ที่บ้านคลองม่วงเนี่ยมันจะมีรสชาติพิเศษ
เป็นยังไงคะ
มันจะมีความอร่อยที่ที่แตกต่างจากทุเรียนที่อื่นๆด้วยนะ
ค่ะ
เออถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราคงจะต้องลองไปซื้อกินกันบ้างดีกว่าเพราะว่าคือผลผลิตที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะมีมะยงชิดด้วยมีแก้วมังกรเนี่ยผ่านมาตรฐาน จี เอ พี แล้วก็มาตรฐาน จี ไอ ด้วยก็สมาชิกเขาก็รวมกลุ่มกันเพื่อเผยแพร่ความรู้แล้วก็ส่งเสริมด้านการตลาดแล้วก็ในอนาคตจะมีการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณมนัญเสียงคุณมนัญญากันหน่อยนะครับ
นะคะเราสนับสนุนทุกที่เราขอเป็นอยู่ข้างหลังแต่ให้เกษตรกรเนี่ยนำหน้านำหน้าก็คือเกษตรกรเนี่ยต้องการอะไรฝ่ายรัฐบาลแล้วก็กระทรวงเกษตรเราพยายามที่ผลักดันแล้วก็ทุกอย่างตอนนี้ด่านขุนทดค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยตอนนี้เขาต้องการลงมันนะคะเนื่องจากว่าทางจังหวัดเนี่ยมีลงมีมันมากมายเลยนะคะแล้วก็ความเข้มแข็งของสหกรณ์ด่านขุนทดเป็นสหกรณ์ที่เข้มแข็งมากก็น่าจะผลิตแป้งมันได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวที่เรามาในวันนี้เราก็น่าจะดำเนินการต่อไป การที่เราจะผลักดันในระบบสหกรณ์เนี่ยมันต้องดูความเข้มแข็งของสหกรณ์นั้นๆด้วยนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะที่ทางด้านของกระทรวงเกษตรเนี่ยที่นำโดยคุณมนัญญาเนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถกระจายและขายสินค้าที่ตัวเองผลิตเนี่ยให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงผ่านทางด้านของสหกรณ์การเกษตรนะพี่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ คือดีทุก step ทุกขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ปุ๋ยก็ต้องให้ทำเอง เขาก็ให้องค์ความรู้ไปปุ๋ยไม่ต้องซื้อ สารเคมีก็ทำใช้เองค่ะ ก็ปลอดภัยด้วย และถ้าร่ำรวยขึ้นมายืนได้ด้วยขาตัวเองเนี่ย แล้วยั่งยืนนะ ลูกหลานได้กลับบ้าน
ถูกต้องก็คือตามโครงการที่นำลูกหลานกลับบ้านไปทำการเกษตรตอนนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้นะไปพูดคุยกับทางด้านของต่างจังหวัดคุยกับพี่น้องเกษตรกรเขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยลูกหลานของเขาอ่ะหลังจากที่ไปเรียนจบในกรุงเทพมาตามหัวเมืองใหญ่ๆมาเนี่ยหลายคนตอนนี้ก็ตัดสินใจกลับมาบ้านมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่จะสานต่อแล้วก็พัฒนานะสิ่งที่ที่บ้านเนี่ยมีอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยมีทุนอยู่แล้วไงพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเนี่ยผ่านโครงการต่างๆที่กระทรวงเกษตรเนี่ยคือเขาตั้งใจทำให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
อย่างโครงการที่พี่หนึ่งพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือทำปุ๋ยเองไง
ทำปุ๋ยเอง
อันนี้ถือว่ามันช่วยประหยัดต้นทุนมากและสามารถทำให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ยได้สารอาหารที่ตัวเองต้องการ
ค่ะ ใช่
โอ้โดยที่แบบไม่ต้องไปซื้อแบบหวานๆมาเออนะโอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ
โอ้ก็ลดต้นทุนแล้วก็จะได้ขายของไม่แพงด้วย
ถูกต้อง
ลูกหลานเนี่ยต่อให้ไม่อยากกลับก็ต้องกลับนะ
ถูกต้องครับถ้า
ปีละแปดแสนอ่ะ
<laughs> เอ๊ะเราทำเท่าไหร่เราถึงจะได้ขนาดนี้วะพี่หนึ่ง
กลับบ้านกันเถอะ
ใช่
บ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อกลับไปอยู่บ้านแล้วได้เต็มๆ
เออเดี๋ยวไปแวะ โคราชหน่อยดีกว่าไปถามหน่อยที่เออปลูกอะไรปี
ใช่ค่ะ แหม